ทีนี้กันที่12ก็เรียกว่าฉะกษัตริย์ฉะนี้แปลว่า6ขัตติยะแปลว่ากษัตริย์ก็คือกษัตริย์6องค์อ่ะนะ6องค์ก็ใครบ้างอ่ะนะ1พระเจ้าสัญชัย2พระนางพุษดี3พระเวสสันดร4พระนางมัทสี5ชาลี6กันหาเนี่ยนะก็เรียกว่าฉะกษัตริย์เรียกว่ากันว่าด้วย6กษัตริย์กันที่12ฝ่ายพระชาลีราชกุมารก็ให้ตั้งค่ายเนี่ยนะ แถบฝั่งสมุจลินให้กลับรถ 64,000 คัน ให้มีหน้าเฉพาะทางที่มาเนี่ยนะสั่งกลับรถกลับอะไรให้เบ็ดเสร็จนะเตรียมตัวกลับนะ แล้วก็ให้จัดการรักษาสัตว์ร้ายมีราชสีห์เสือโคร่งเสือเหลืองและแรดเป็นต้นในประเทศนั้นๆเสียงพาหนะทั้งหลายมีช้างเป็นต้นก็ดังอื้อสนั่นครั้งนั้นพระเวสสันดรมหาสัตว์พอฟังเสียงนั้นแล้วก็กลัวตาย เนี่ยนะพอฟังเสียงกระทึกคึกโครมไม่รู้มันเสียงอะไรขึ้นมานะนึกกลัวตายขึ้นมาด้วยเข้าใจว่า พวกศัตรูของเราเนี่ยฆ่าพ่อของเราแล้วก็มาเพื่อต้องการตัวเรากำมังหนอคิดไปคิดมาใส่พ่อเราเนี่ยถูกฆ่าแล้วเนี่ยกองทัพยกมาฆ่าเราอีกนะเนี่ยก็เลยกลัวเลย พอกลัวอย่างนี้ก็บอกกับ พระนางมัทสีว่าเนี่ยน้องมัทสีเธอจงพิจารณา สำเนียงเสียงกึกก้อง ป่าเนี่ยนะ ฝูงม้าอาชานายร่าเริงปลายธงเนี่ยปรากฏสวัยพวกที่มาเหล่านี้เหมือนพวกพรานเนี่ยล้อมฝูงมฤคชาติในป่าไว้ด้วยข่ายต้อนให้ตกในหลุมก่อนแล้วทิ่มแทงด้วยหอกสำหรับฆ่ามฤคชาติอันคมเลือกฆ่าเอาแต่ที่มีเนื้อล่ำๆก็คือพวกที่จะฆ่าเนื้อนะเขาจะขุดหลุมก่อนต้อนเนื้อให้ตกหลุมแล้วก็ใช้หอกทิ่มเอานะ เราทั้งหลายผู้หาความผิดไม่ได้ต้องในประเทศมาอยู่ป่าถึงความชีพหายด้วยมืออมิตรคือไม่ใช่มิตรหมายถึงศัตรูเธอจงดูคนฆ่าคนที่ไม่มีกำลัง สรุปว่างานนี้เราทั้งสองตายแน่เหมือนกันยังไม่ทันไรกลัวตายเลยนะ ที่อื่นๆแล้วไม่เห็นกลัวเลยนะพอมากันเนี่ยกลัวหน้าดูเลย พระมัสสีพอฟังคำอย่างนั้นก็ทอดพระเนตรเห็นกองทัพก็รู้ว่า กองทัพเนี่ยเป็นของตนก็เลยจะให้พระโพธิสัตว์อุ่นใจอ่ะนะไม่รู้ใครปลอบใครแล้วนะงานนี้นะ พระมัสสีก็ปลอบพระเวสสันดรบ้างทีเรื่องให้ทานนะพระเวสสันดรปลอบหมดนะทีเรื่องอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวเมียปลอบให้หมดอ่ะ ก็บอกว่าเหล่าอมิตรไม่พึงข่มเหงพระองค์ได้เหมือนเพลิงเนี่ยไม่พึงข่มเหงทะเลได้ฉะนั้นขอพระองค์จงทรงพิจารณาถึงพรที่ท้าวสักกะเทวราชประทานนั้นนั่นแลความสวัสดีจะพึงมีแก่เราทั้งหลายจากพลนิกายนี้เป็นแน่ ก็ญาติเราทั้งนั้นแหละว่างั้น แต่นั้นพระเวสสันดรราชฤาษีก็ลงจากเขาวงกฏประทับนั่งบนบรรณศาลา ทำใจให้มั่นคง ขณะนั้นพระเจ้าสัญชัยนี่ก็เรียกพระนางผุสดีราชเทวีมารับสั่งว่าเนี่ยพระนางผุสดีผู้เจริญเมื่อพวกเราทั้งหมดไปพร้อมกันก็จะมีความเศร้าโศกใหญ่ ฉันจะไปก่อนต่อแต่นั้นเธอจงกำหนดดูว่าเดี๋ยวนี้ พวกเข้าไปก่อนจักบรรเทาความโศกนั่งอยู่แล้วพึงไปด้วยบริวารใหญ่เนี่ยนะค่อยๆทยอยกันไปนะไปพร้อมกันเดี๋ยวมันจะร้องไห้คร่ำครวญกันใหญ่ ทีนี้พ่อชาลีและแม่กันหาชินาก็รอสักครู่หนึ่งแล้วก็จงไปในภายหลังสั่งอย่างนี้แล้วก็ให้กลับรถเฉพาะทางที่มาจัดการรักษาในที่นั้นๆลงจากคอช้างตัวประเสริฐซึ่งประดับแล้วก็เสด็จไปสู่สำนักของโอรส ทีนี้พอไปเห็นก็ พระเจ้าสัญชัยนี่ก็เห็นพระเวสสันดรเนี่ยนะ ราชโอรสมีพระกายมิได้ลูบไล้ตกแต่งมีใจแน่วแน่นั่งเข้าฌานอยู่ณบรรณศาลาไม่มีภัยในที่ไหนๆนะก็เจริญกรรมฐานต่อไปกันแล้วกัน นะ พระเวสสันดรและพระนางมัทรีเนี่ยทอดพระเนตรเห็นพระราชบิดาผู้มีความรักในพระโอรสนั้นเสด็จมาก็ลุกขึ้นต้อนรับถวายบังคมพระนางมัทรีก็ซบพระเศียรอภิวาทแทบพระบาทของพระสสุระแปลว่าพ่อผัว นะ กราบทูลว่าข้าแต่สมมุติเทพหม่อมฉันมัทรีผู้สะใภ้ของพระองค์ขอถวายบังคมณพระยุคลบาทยุคนนี่แปลว่าคู่บาทก็คือเท้านั่นแหละขอกราบเท้าทั้งสองข้างว่างั้น พระเจ้าสัญชัยก็สวมกอดสองกษัตริย์ประทับ สวงเนี่ยนะฝ่าพระหัตถ์ก็ลูบพระปฤษฎางค์อยู่ไปมาณอาสมนั้น จากนั้นพระเจ้าสัญชัยนี่ก็กันแสงคร่ำครวญครั้นสางโศกแล้วก็ทำปฏิสันถานกับสองกษัตริย์ตรัสว่าโอ้พ่อลูกรักเนี่ยนะ พ่อไม่มีโรคาพาธกำมังสุขสำราญดีกำมังยังอัตภาพให้เป็นไปด้วยการเสาะแสวงหาพลาหารเนี่ยสะดวกดีกำมัง มูลพลาหารนี่มีมากกำมังนะก็ถามตามสูตรที่เคยถามนั่นแหละ พระเวสสันดรก็บอกว่าหม่อมฉันทั้งสองเนี่ยอยู่เป็นอยู่อย่างฝืดเคืองอันนี้ไม่ตอบตามสูตรที่เคยตอบครั้งก่อนนะก็บอกจริงๆอ่ะบอกพ่อนะคือถ้าเทียบกับอยู่วังแล้วครั้งนี้ฝืดมาก หม่อมฉันทั้งสองมีความเป็นอยู่เนี่ยอย่างฝืดเคืองเที่ยวเสาะแสวงหามูลพลาหารเลี้ยงชีพ ข้าแต่พระมหาราชเจ้าหม่อมฉันทั้งสองเนี่ยนะ เป็นผู้เข็นใจฝึกแล้วคือหมดพยศความเข็นใจเนี่ยฝึกหม่อมฉันทั้งหลายโอ้รู้จักทุกข์รู้จักยากแล้วนะมันถูกฝึกมาจนน่วมเลยนะถูกนวดมาจนเรียบร้อยหมดพิษหมดสงแล้วเนาะ เหมือนกับนายสารถีเนี่ยฝึกมาให้หมดพยศฉะนั้นเนี่ยนะถูกฝึกมันก็โอ้โหลูกกษัตริย์นี่จับให้มาอยู่กินผลไม้เนี่ยนะสัก ปีหนึ่งเนี่ยนะก็แหมหายพยศหายซึ้งหมดเลยนะเข้าใจประชาชนหมดเกลี้ยงเลยนะ ข้าแต่มหาราชหม่อมฉันทั้งหลายถูกเนรเทศมีร่างกายเหี่ยวแห้งด้วยการหาเลี้ยงชีพในป่าจึงมีเนื้อหนังเนี่ยนะซูบลงเพราะไม่ได้เห็นพระชนกและชนนีไอ้ที่ผอมเนี่ยพ่อไม่ได้เห็นหน้าพ่อหน้าแม่หรอกว่างั้นนะยังเหยาะยาหอมไปอีก ทีนี้ พระเวสสันดรนี่ก็เลยทูลถามข่าวคราวของโอรสกับธิดาเนี่ยนะพ่อแม่ยังไงก็ห่วงลูกวันยังค่ำนะ ก็ถามว่าทายาทผู้มีมโนรสเนี่ยยังไม่สำเร็จของพระองค์ผู้ประเสริฐของชาวซีพี คือพ่อชาลีและแม่กันหาชินาทั้งสองเนี่ยตกอยู่ในอำนาจของพราหมณ์ร้ายกาจเหลือเกินแกเนี่ยตีพ่อชาลีและแม่กันหาชินาเหมือนคนตีฝูงโค ถ้าพระองค์ทรงทราบหรือได้ทราบหรือได้สดับข่าวลูกทั้งสองของ ราชบุตรีมัทสีนั้นขอได้โปรดตรัสบอกแก่หม่อมฉันทั้งสองทันทีเหมือนหมองูเนี่ยนะเยียวยามานพที่ถูกงูกัดฉะนั้นรีบๆบอกหน่อยนะว่างั้นเถอะ พระเจ้าสัญชัยก็บอกว่าหลานรักทั้งสองคือชาลีและกันหาชินาเนี่ยพ่อได้ให้ทรัพย์แก่พราหมณ์ชูชกไถ่ไว้แล้วเจ้าอย่าวิตกไปเลยจงโปร่งใจเถิดเนี่ยนะสบายใจได้ลูกปลอดภัยแล้วว่างั้น พระโพธิสัตว์พอได้ฟังอย่างนั้นก็โล่งใจปฏิสันถานกับพ่อว่าเนี่ยนะ คือเพิ่งจะปฏิสันถานกันจริงกับตอนนี้นะตอนแรกก็มัวแต่คุยธุระก่อนนะตอนนี้ค่อยมาสัมโมทนียกถากันว่า ข้าแต่พระบิดาพระองค์ไม่มีพระโรคาพาธกำมังสุขสำราญดีกำมังเนี่ยนะคือสังเกตเนี่ยนะเขาบอกว่าคนทั้งหลายเนี่ยมุ่งประโยชน์ตนเป็นหลักใช่ไหมพอหมดประโยชน์ของตัวเองหมดแล้วนะค่อยคิดถึงประโยชน์ของผู้อื่นเนี่ยนะอัธยาศัยของสัตว์รวมๆแล้วเป็นอย่างนี้เขาว่าเอะอะนะจะต้องหมุนไปหาประโยชน์ตนเบ็ดเสร็จแล้วก็สำนวนว่าตนอิ่มแล้วค่อยคิดถึงผู้อื่นนะคนอื่นกินได้ยังนะเมื่ออิ่มแล้ว เพราะฉะนั้นก็บอกว่าพระองค์นี้สบายดีหรือว่างั้นเถอะพระเนตรแห่งมารดาของหม่อมฉันยังไม่เสื่อมกำมังนี่หมายถึงว่าแม่เนี่ยเลิกร้องไห้ตาเลิกบวมแล้วนะต้องใส่ดวงตาเนี่ยสดใสยังเหมือนเดิมนะว่างั้น พระเจ้าสัญชัยก็บอกว่าลูกรักพ่อไม่ค่อยมีพระโรคมีความสุขสำราญดีอันหนึ่งจักสุมารดาของเจ้าก็ยังไม่เสื่อม พระโพธิสัตว์กราบทูลว่ายวดยานของพระองค์นี้หาโรคาพาธไม่ได้กำมัง พาหนะยังใช้ได้คล่องแคล่วดีกำมังชนบทมั่งคั่งกำมังฝนตกต้องตามฤดูกาลกำมังเนี่ยนะก็ถามถึงฟ้าฝนดินฟ้าอากาศ เรือกสวนไร่นาข้าวกล้าทั้งหลายแล้วเนี่ยนะก็สอบถามกันไปพระเจ้าสัญชัยก็บอกว่า ยวดยานของพ่อไม่มีโรคภัยพาหนะยังใช้ได้คล่องแคล่วดีชนบทก็มั่งคั่งฝนก็ตกต้องตามฤดูกาล ทีนี้เมื่อสามกษัตริย์สนทนากันอยู่อย่างนี้พระนางผุสดีเทวีก็กำหนดว่าบัดนี้กษัตริย์ทั้งสามจักทำความโศกให้เบาบางประทับนั่งก็เลยไปสู่สำนักของพระโอรสพร้อมด้วยบริวารใหญ่ เนี่ยนะ ก็บอกว่าเมื่อสามกษัตริย์ตรัสกันอยู่อย่างนี้อยู่พระนางผุสดีราชมารดาผู้เป็นราชบุตรีของพระเจ้ามัทราชเสด็จมาด้วยพระบาท เดินด้วยเท้าเปล่าไม่ได้สวมรองเท้าเนี่ยนะได้ปรากฏแทบช่องภูผาพระเวสสันดรและพระนางมัทรีทอดพระเนตรเห็นพระราชชนนีผู้มีความรักในพระโอรสกำลังเสด็จมา ก็ลุกขึ้นต้อนรับเสด็จถวายบังคมพระนางมัทรีทรงอภิวาทแทบพระบาทแห่งพระ สัสสุ สัสสุนี่หมายถึงแม่ผัวเนี่ยนะที่จริงแม่ผัวก็คือใคร ก็คืออานะก็คือจริงๆแล้วก็คืออาของพระนางมัทรีนะเพราะพระนางมัทรีเป็นน้องสาวของพ่อนะเป็นทั้งแม่ผัวด้วยเป็นทั้งอาด้วยก็กราบด้วย เสียงกล่าวว่า ข้าแต่พระแม่เจ้าหม่อมชั้นมัทรีผู้สะใภ้ถวายบังคมพระยุคลบาทของพระแม่เจ้าเนี่ยนะจะให้เป็นอาหรือจะเอาเป็นสะใภ้ดีนะขอเป็นสะใภ้ดีกว่าเป็นอาเหรอจริงก็ด้วยกันนั่นแหละ ก็ในเวลาที่พระเวสสันดรและพระนางมัทรีถวายบังคมพระผุสดีเทวีประทับยืนอยู่พระชาลีและกันหาชินาทั้งสองอันกุมารกุมารีห้อมล้อมเสด็จมาถึงพระนางมัทรีประทับยืนทอดพระเนตรทางมาแห่งพระโอรสพระธิดา พระนางเจ้าทอดพระเนตรเห็นพระโอรสพระธิดาเสด็จมาโดยสวัสดีก็ไม่สามารถจะทรงพระวรกายอยู่ด้วยภาวะของพระองค์เนี่ยนะมัทรีนะก็ห่วงลูกมากอยู่แล้วนะตอนลูกหายก็จะเป็นคือแทบจะตายอยู่แล้วนะพอเห็นหน้าลูกเข้าก็ดำรงอยู่ไม่ได้คร่ำครวญเสด็จไปหาแต่ที่นั้นเหมือนแม่โคมีลูกอ่อนฉะนั้น ฝ่ายพระชาลีและพระกันหาชินาเนี่ยนะก็ทอดพระเนตรเห็นพระมารดาคร่ำครวญก็วิ่งตรงเข้าไปหามารดาทีเดียว พระชาลีและพระกันหาชินาเนี่ยนะ พอ ก็ ร้องวิ่งไปหาฉะนั้นพระนางมัทรีเล่าทอดพระเนตรเห็นพระโอรสพระธิดาผู้มาโดยสวัสดีแต่ที่ไกลก็สั่นระรัวไปทั่วพระกายคล้ายกับแม่มดที่ถูกผีสิงเนี่ยนะตัวสั่นไปฉะนั้นน้ำนมก็ไหลออกจากอกว่างั้นเถอะนะแม่คิดถึงลูกมากเห็นลูกน้ำนมไหลเลยนะ ได้ยินว่าพระนางมัทรีเนี่ยคร่ำครวญด้วยพระสุรเสียงอันดังเนี่ยนะแม่เนี่ยร้องไห้โฮดังเลย พระกายเนี่ยก็สั่นถึงวิสัญญีภาพล้มลงเหยียดยาวเหนือปฐพีเนี่ยนะสลบเลย เนี่ยนะเป็นลมสลบไปเจ้าแรกก่อน ฝ่ายพระชาลีและพระกันหาก็มาโดยเร็วถึงพระชนนีเนี่ยนะเห็นแม่เข้าก็เลย วิสัญญีภาพล้มทับพระมารดาไปอีกนะแทนที่จะไปช่วยนะไปเป็นลมล้มทับแม่ไปอีก ในขณะนั้นน้ำนมก็ไหลออกจากพระยุคลถันของพระนางมัทรีเข้าไปในพระโอษฐ์แห่งกุมารกุมารีทั้งสอง ได้ยินว่าถ้าไม่มีลมหายใจประมาณเท่านี้พระกุมารกุมารีทั้งสองจักมีใจนี่เหือดแห้งไปเนี่ยนะอาศัยน้ำนมแม่ไหลเข้าไปด้วยอะไรไปด้วยไม่งั้นนี่ก็ใจแห้งตายนั่นแหละ นะสลบไป3เนี่ยนะ ฝ่ายพระเวสสันดรเห็นพระปิยบุตรบุตรีก็ไม่อาจจะทรงอดกลั้นโศกาดูลไว้ได้ก็ สลบตาม นะ ล้มลงนะตรงนั้นนั่นเอง นะใจอ่อนจังเนาะ แม้พระเจ้าสัญชัยพระนางผุสดีก็ วิสัญญีภาพสลบล้มตรงนั้นเหมือนกันนะไม่มียาดมเลยนะคราวนี้ไม่รู้ใครจะปฐมพยาบาลใครแล้วนะ เหล่าอมาตย์60,000ผู้สหชาติคือหมายถึงเกิดพร้อมกันกับพระโพธิสัตว์เห็นกิริยาของกษัตริย์6องค์ก็สลบล้มลงไปอีกสลบทีเดียว 60,000 เลยคราวนี้ พระราชบริพารทั้งหลายที่เห็นเหตุการณ์อันน่าสงสารนั้นแม้แต่คนเดียวก็ไม่อาจดำรงอยู่ได้ด้วยภาวะของตนอาสมบททั้งหมดก็เหมือนกับป่าร้างเหมือนกับลมเนี่ยนะ ลมเนี่ยย่ำยีแล้วขณะนั้นภูผาทั้งหลายก็บรรลือลั่นมหาปฐพีก็หวั่นไหวสมุทรก็กำเริบสิเนรุราชก็โอนเอ็นไปมาเทวโลกทั่วกามาพจรก็เกิดโกลาหลเป็นอันเดียวกัน อันนี้เป็นแผ่นดินไหวนะเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งที่6เนี่ย ครั้งนั้นท้าวสักกะเทวราชก็ดำริว่ากษัตริย์ทั้ง6องค์เนี่ยพร้อมด้วยราชบริษัทถึงวิสัญญีภาพไม่มีใครแม้แต่คนหนึ่งที่สามารถจะลุกขึ้นรดน้ำลงบนสรีระของใครได้เอาเถอะ เราจะยังฝนโบกขรพัดให้ตกลงเพื่อชนเหล่านั้นในบัดนี้ดำริอย่างนี้แล้วก็ยังฝนโบกขรพัดให้ตกลงณสมาคมแห่งกษัตริย์ทั้ง6องค์ บอกว่าฝนชนิดนี้นะใครอยากให้เปียกก็เปียกใครไม่อยากให้เปียกก็ไม่เปียกแม้สักหยาดเดียวก็ไม่ตั้งอยู่เบื้องบนแห่งชนเหล่านั้น เหมือนน้ำกลิ้งไปบนใบบัวฉะนั้น ฝนโบกขรพัดนั้นเป็นเหมือนน้ำฝนที่ตกลงบนใบบัวด้วยประการฉะนี้ ในการนั้นกษัตริย์ทั้ง6พระองค์เนี่ยนะก็กลับฟื้นพระองค์ มหาชนทราบความอัศจรรย์นั้นว่าฝนโบกขรพัดตกลงณสมาคมพระญาติแห่งพระมหาสัตว์แผ่นดินก็ไหวเนี่ยนะครั้งนี้ก็แผ่นดินไหว ความกึกก้องได้เกิดขึ้นแก่สมาคมพระญาติภูเขาทั้งหลายก็บรรลือลั่นแผ่นดินก็หวั่นไหวฝนตกลงเป็นท่อทานในการนั้นลำดับนั้นพระราชาเวสสันดรก็ประชุมด้วยพระประยุรญาติทั้งหลายพระชาลีพระกันหาชินาผู้พระราชนัดดา พระนางมัทรีผู้สะใภ้พระเวสสันดรผู้ราชโอรส พระเจ้าสัญชัยผู้มหาราชและพระนางเจ้าผุสดีผู้พระมเหสีได้ประชุมโดยความเป็นอันเดียวกันในการใด ความอัศจรรย์ได้เกิดขนพองสยองเกล้าได้มีในการนั้นชาวแคว้นสีพีเนี่ยนะที่มาประชุมกันทั้งหมดร้องไห้อยู่ในป่าอันน่ากลัวประนมมือแด่พระเวสสันดรทูลวิงวอนขอพระเวสสันดรกับพระนางมัตสีว่าขอพระองค์เป็นอิสริยราชแห่งข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอทั้งสองพระองค์เนี่ยจงทรงครองราชสมบัติเป็นพระราชาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลายตอนก่อนนี้ขับไล่ใช่ไหมตอนนี้ไปขอร้องให้มาเป็นพระราชาเนี่ยนะอย่างนี้แหละเนาะโลกธรรมทั้งหลายเดี๋ยวก็ลาภเดี๋ยวก็เสื่อมลาภเดี๋ยวก็ยศเดี๋ยวก็เสื่อมยศมียศแล้วก็เสื่อมเสื่อมแล้วก็มีมีแล้วก็ลงลงแล้วก็มีอยู่อย่างนี้แหละโลกธรรมหมุนไปตามโลกโลกหมุนไปตามโลกธรรมเนี่ยนะมันน่าเบื่อหน่ายอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวก็พักหนึ่งก็หัวเราะร่าเริงอีกพักร้องไห้เช็ดน้ำตาอีกแล้วอีกพักก็หัวเราะอีกแล้วเอาเดี๋ยวก็ร้องไห้อีกแล้วก็มีอยู่เท่านี้แหละ ซึ่งอธิบายว่าข้าแต่สมมุติเทพขอพระองค์จงเป็นนายจงเป็นใหญ่จงเป็นบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลายมหาชนประสงค์จะพิเศษทั้งสองพระองค์นี้ในที่นี้และก็นำเสด็จสู่พระนครขอพระองค์จงรับเศวตฉัตรอันเป็นของมีอยู่แห่งราชสกุลเนี่ยนะอันนี้เรียกว่าจบขัดฉะขัตติยะเนี่ยนะก็กษัตริย์ทั้ง6สลบนั่นแหละฉากกันเนี่ยนะ